ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูดาทุกคนนะคะ วันนี้ครูดาจะมาสอนเด็กๆในเรื่องการสะกดคำจะมีหัวข้อดังนี้ การสะกดคำจะมีความหมายตัวอย่างของคำเช่น สอ อา ยอ สายนะคะ อ่าต่อไปนะคะ การสะกดคำจะมีหัวข้อ ดังนี้ จะมีอยู่ด้วยกันสี่รูปแบบนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง พยัญชนะต้น สองพยัญชนะต้นมีอะไรบ้างคะ กอไก่ถึงขอนคู่ค่ะ สอง มีอะไรคะสระ ไหมคะ สระมีอะไรบ้างสระอะไรบ้างคะอะอาอี อีอ่าสามคืออะไร วรรณยุกต์ มีอะไรบ้างคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี ไม้จัตวา สี่ตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกด ในข้อสามและข้อสี่นะคะ ในข้อสามที่ในถึงข้อสี่เนี่ยค่ะสามกับสี่ เราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ มาผสมรวมกันให้เป็นคำอ่านให้สมบูรณ์และเรียบร้อยนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ คำนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่งคืออะไร นา นอ อา นา อ่า นะคะ คำที่สองคำว่า คาง คอ อา งอ คาง คำที่สาม คำว่า ยาย ยอ อา ยอ ยาย อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ มาดู ตัวอย่างวิธีการนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างและวิธีการอ่านสะกดคำ นะคะ มีว่าคำมีคำ มีเสียงพยัญชนะ เสียงสระ เสียงตัวสะกด วรรณยุกต์ และก็ได้คำอ่านค่ะอ่ะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะ คำที่หนึ่งคำว่า ขาย ขอ อา ยอ ขาย คำที่สอง ปูน ปอ อู นอ ปูน คำที่สามนะคะ เรียน ลอ เอีย นอ เรียน อ่า คำต่อไปนะคะ คำที่สี่ คำว่า แป้ง ปอ แอ งอ แปง ไม่โท แป้งอ่าถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตในช่วงวรรณยุกต์จะมีบ้างหรือไม่มีก็ได้นะคะอ่าดูต่อไปนะคะอ่าดูรูปนี่รูปอะไรคะรูปกระทะใช่ไหมคะอ่าฝึกสะกดคำกลออะกระพออะทะกระทะอ่าในคำต่อไปนะคะคำว่าอะไร ดูรูปเด็กป่วยเห็นไหมคะดูเลดูรูปนะคะเด็กป่วยนะคะสะกดว่าไงการอ่านแจกรูปสะกดคำปอเห็นไหมคะเห็นไหมคะปออัว ยอป่วยไม่เอกป่วยนะคะอ่าคำที่ขีดสีแดงให้สังเกตตัวหนังสือสีแดงจะเป็นคำอ่านหมดเลยถูกไหมคะอ่าต่อไปเรามาดูใบความรู้นะคะก่อนที่เราจะทำใบงานนะคะเรามาดูใบความรู้ก่อนนะคะอ่าใบความรู้คุณครูมีฮะมีเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะอ่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งเด็กๆดีใจที่ได้ไปโรงเรียนได้พบเพื่อนๆและคุณครูประจำชั้นคนใหม่หนูดีและหนูแดงมาถึงโรงเรียนแต่เช้าเด็กทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันหนูดีเห็นหนูแดงกำลังทักทายเพื่อนใหม่ที่หน้าห้องสมุดหนูไก่บอกเพื่อนใหม่ทั้งสองคนว่าคุณพ่อคุณแม่ย้ายมาทำงานที่จังหวัดนี้จึงย้ายโรงเรียนมาเรียนที่นี่คุณครูมาลีเดินเข้ามาในห้องเรียนโดยมีหนูไก่เดินตามมาด้วยหนูดีเป็นผู้นำเพื่อนๆกล่าวสวัสดีคุณครูจากนั้นคุณครูก็พูดแนะนำให้นักเรียนรู้จักหนูไก่และบอกให้หนูไก่พูดแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักคุณครูกล่าวชมหนูไก่ว่าพูดทักทายและแนะนำตัวเองได้ดีคือพูดคำว่าสวัสดีและพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแสดงถึงมิตรภาพอันดีคุณครูให้นักเรียนคนอื่นพูดแนะนำตัวเองบ้างเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกันอ่ะอันนี้เป็นใบความรู้นะคะใบความรู้เกี่ยวกับเพื่อนในการอะไรเปิดภาคเรียนที่หนึ่งสวัสดีเพื่อนใหม่อ่ะต่อไปเรามาดูใบงานใบงานที่สี่เรื่องอะไรคะการแจกรูปสะกดคำนะคะให้นักเรียนทำใบงานอันชิ้นนี้นะคะส่งคุณครูวันพุธนะคะอ่าดูจากตัวอย่างนะคะคำแรกคำว่าอะไรกอไก่ใช่ไหมคะคุณครูมีให้ขอไก่สระอะไร สระอะไรคะสระเอียกอเอีย เกียอ่ะ คำที่สองจอเอีย เจียอ่ะให้หนูเติมคำให้ถูกต้องนะคะ ส่งใบงานชิ้นนี้นะคะส่งคุณครูวัน พุธหน้านะคะส่งคุณครูวันพุธหน้าแล้วก็ นักเรียนคนใดสงสัยอะไรไหมคะ อ่าถ้านักเรียนคนใดไม่สงสัยอะไรอ่ะชั่วโมงนี้คุณครูดา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ